เรียนท่านประธานที่เคารพค่ะ ดิฉันกัลยาภารจิตโรจน์ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะ มีหมุดหมายสำคัญเกิดขึ้นกับระบบสาธารณสุขของไทยตั้งแต่สมัยรัฐบาลชุดที่แล้วค่ะ ได้แก่การประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการกระจายอำนาจขึ้น เพื่อทำภารกิจถ่ายโอนรพสต.จากสังกัดกระทรวงสาธารณสุขไปยังท้องถิ่น กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น อบจ.กระทรวงมหาดไทยค่ะ เป็นการยกระดับท้องถิ่นให้ดูแลตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ ให้เหมาะสมกับแต่ละท้องที่ และเป็นโอกาสครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศในการพัฒนาระบบสุขภาพปฐมภูมิค่ะ หลายๆท่านอาจจะสงสัยนะคะว่าถ่ายโอนไปแล้วดียังไงค่ะ ดิฉันจะยกตัวอย่างให้ฟังค่ะ ขอสไลด์ขึ้นด้วยค่ะทำไมต้องกระจายด้านอำนาจด้านสาธารณสุขไปยังท้องถิ่นค่ะ ข้อหนึ่งเลยค่ะ เพื่อสร้างความมีส่วนร่วมในการจัดการสุขภาพของประชาชน ข้อสอง เพื่อสร้างความรับผิดชอบของผู้นำท้องถิ่นต่อประชาชนค่ะ เพราะถ้าเขาดูแลประชาชนของเขาได้ดี อนาคตประชาชนก็จะเลือกเขากลับมาดูแลเขาอีก ต่อมาคือเพิ่มความยืดหยุ่น เพิ่มความคล่องตัวในการแก้ปัญหาสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นในด้านงบประมาณและตัวชี้วัดที่อยู่ใกล้มือมากขึ้นและข้อสามคือประชาชนได้เรียนรู้และพัฒนาสุขภาพของตนเองค่ะ เป็นการเพิ่ม health literacy ให้ชุมชนค่ะ ขอยกตัวอย่าง รพสต.ถ่ายโอนที่ประสบความสำเร็จนะคะ รูปแรกคือ รพสต.เทศบาลแม่เหียจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ได้ทำแมปเลยค่ะ ว่าคนไข้เป็นโรคอะไรอยู่ตรงไหนนะคะแบบที่สองค่ะ คือศูนย์แพทย์และฟื้นฟูสุขภาพบึงยี่โถ จังหวัดปทุมธานีค่ะ ซึ่งเริ่มต้นจากรพสต.ถ่ายโอน สังกัดเทศบาลธรรมดาค่ะ พัฒนาจนเป็นศูนย์แพทย์ได้ที่มีแพทย์ประจำ ถัดไปค่ะ คือสถานีอนามัยพระตงจังหวัดสงขลาค่ะ ที่นี่ผอ.ที่เป็นพยาบาลเนี่ยเขาเป็นโรคมะเร็ง เลยมีความเชี่ยวชาญแล้วก็สนใจในด้านเกี่ยวกับ palliative care หรือการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายเป็นอย่างมากค่ะนี่คือตัวอย่างนะคะของรพสต.ที่ประสบความสำเร็จค่ะ หน่วยบริการสุขภาพปฐมภูมิหรือรพสต.ในการกำกับดูแลของท้องถิ่นที่ให้บริการอย่างมีคุณภาพ ประสบความสำเร็จในการสร้างเสริมสุขภาพ รักษาโรคพื้นฐานและเรื้อรังได้ ส่งต่อโรงพยาบาลใหญ่ได้อย่างแม่นยำ รับผิดชอบงานดูแลต่อเนื่องทั้งระยะฟื้นฟู ระยะกลาง ระยะยาว และระยะท้ายได้ มีความจำเป็นต่อสังคมเป็นอย่างมากค่ะ เพราะทำให้ประชาชนเชื่อมั่นในระบบประชาธิปไตยในท้องถิ่น มีความตื่นตัวที่จะร่วมมือร่วมร่วมทางการเมืองในระดับรากฐาน ลดความหนาแน่นของภาระงานในโรงพยาบาลใหญ่ และที่สำคัญที่สุดลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางของประชาชนไปไกลจากบ้านค่ะดิฉันขอย้ำนะคะว่าประเทศที่พัฒนาแล้วล้วนมีระบบสุขภาพปฐมภูมิ และแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวที่เข้มแข็งค่ะ ประเด็นที่ฉันจะอภิปรายในวันนี้นะคะท่าน ไม่ใช่เร่งการถ่ายโอนรพสตไปให้ครบถ้วน แต่ขณะนี้ดิฉันต้องการจะเรียนตรงๆว่ารพสตทั่วประเทศกำลังอยู่ในสภาวะวิกฤตค่ะ มีรพสตจำนวนน้อยเท่านั้นที่ประสบความสำเร็จหลังมีมติการถ่ายโอนไป ปัญหาทั้งหมดล้วนเกิดจากการบริหารส่วนกลางค่ะ เกิดจากการบริหารราชการแผ่นดินที่ไม่รอบรู้และแตกฉานในด้านสุขภาพ การขาดทิศทางที่ชัดเจนของทั้งสองรัฐมนตรีคู่หูกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงสาธารณสุข ที่กำลังจะทำให้รพสตใกล้บ้านอยู่ในสภาพใกล้สิ้นใจค่ะ ครั้งนี้เป็นการบ่อนเซาะทำลายระบบสุขภาพปฐมภูมิอย่างชัดเจน หลังจากการถ่ายโอนที่ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะท่าน บ่อยครั้งที่คนไข้ไปรพสตไม่พบหมอไม่พบพยาบาล นานครั้งเข้าก็เกิดความขาดความเชื่อมั่นที่จะฝากชีวิตและสุขภาพไว้กับรพสตใกล้บ้าน พอนานไปเมื่อป่วยครั้งใดก็โบกรถไปโรงพยาบาลชุมชนหรือโรงพยาบาลจังหวัดเสียยังจะดีกว่า เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะคะท่านที่ประชาชนจะหมดหวังในการกระจายอำนาจสุขภาพสู่ท้องถิ่น เพียงเพราะสังคมนี้สร้างหลักฐานให้ประจักษ์ว่ารพสตที่เลือกที่จะไปสังกัดท้องถิ่น จะต้องพบกับอุปสรรคและความยากลำบาก ซึ่งเกิดจากกลไกของกระทรวงส่วนกลางค่ะ ขอสไลด์ขึ้นค่ะ ประสบการณ์ถ่ายโอนที่ไม่ดีเช่นนี้นะคะ ส่งผลกระทบสร้างความเสียหายหลายประการค่ะ ข้อหนึ่ง ประชาชนเข้าไม่ถึงบริการสุขภาพ ข้อสอง ประชาชนเข้าถึงบริการสุขภาพที่ไม่มีคุณภาพพอ ข้อสาม แม้ในโรคที่ป้องกันได้ ประชาชนก็จะยังป่วย เพราะว่ารพสตมีหน้าที่ป้องกันโรคและส่งเสริมสุขภาพค่ะ ข้อสี่ ประเทศไทยเสียโอกาสในการ พัฒนาระบบสุขภาพปฐมภูมิค่ะ และข้อห้า ที่อาจจะนึกไม่ถึงและสำคัญที่สุดนะคะ คือประชาชนสูญเสียความเชื่อมั่นในการกระจายอำนาจ หมดหวังที่จะกำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง ผ่านการมีส่วนร่วมทางการเมืองค่ะ การถ่ายโอนรพสตไม่สำเร็จ สะท้อนเป็นปัญหาออกมาเป็นสามปรากฏการณ์ง่ายๆนะคะท่าน ได้แก่ปัญหากำลังคน ปัญหางบประมาณ และปัญหาตัวชี้วัดหลายตัว เจ้านายหลายคนค่ะ ท่านประธานคะ ดิฉันขอเริ่มที่ปัญหาการถ่ายโอนกำลังคนก่อนนะคะ ปัจจุบันมีบุคลากรถ่ายโอนทั้งหมดเกือบๆ สามหมื่น คน ที่ได้ถ่ายโอนจากกระทรวงสาธารณสุขไปยังกระทรวงมหาดไทย สังกัดอบจนะคะ ในปี หกเจ็ด บุคลากรแสดงความจำนงเพื่อจะถ่ายโอนลดลงเหลือเพียง หกพันสองร้อยแปดสิบเก้า คน คิดเป็น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของปีที่แล้วนะคะ และไม่น่าแปลกใจที่ปีหน้าปี หกแปด มีคนแสดงความจำนงที่จะถ่ายโอนเพียง เก้าร้อย คนเท่านั้นค่ะท่าน บุคลากรส่วนใหญ่ที่เคยตัดสินใจเข้าร่วมภารกิจนี้ล้วนแจ้งว่าเขา มั่นใจว่าจะมีความก้าวหน้าในอาชีพการงานเพิ่มขึ้นตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงขณะนั้นคือคุณอนุทินได้ให้สัญญาไว้ค่ะว่าจะเลื่อนขั้นได้ไม่ตันและจะเพิ่มเงินเดือนเป็นอัตราเปอร์เซ็นต์ตามแบบอย่างของสาธารณสุข แต่ทว่าในความเป็นจริงกลับไม่เป็นไปตามสัญญาที่ได้ให้ไว้ค่ะท่าน บุคลากรเหล่านี้รู้สึกเหมือนถูกหลอกฝันสลายจากความตั้งใจที่ตั้งใจไว้ ไม่เห็นความก้าวหน้าในชีวิตเจ้าหน้าที่หลายคนนะคะเลือกที่จะกลับมาทำงานสังกัดสาธารณสุขใหม่ ทั้งๆที่จำใจต้องอยู่สังกัดสสอ สสจ ไม่ได้อยู่หน่วยบริการผู้ป่วยทั้งที่ใจจริงอยากจะบริการผู้ป่วย และที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดนะคะคือการลาออกจากระบบราชการค่ะไปทำเอกชนเสียดีกว่า ทำให้รพสตที่มีบุคลากรน้อยอยู่แล้วนะคะกลับมีบุคลากรน้อยลงไปอีกค่ะ รพสตทั่วประเทศนะคะถ้าเกิดว่าหารเฉลี่ยแล้วเนี่ยรพสตเต็มอัตรากำลังที่หนึ่งนะคะควรจะมีบุคลากรทำงานสิบคนค่ะแต่เฉลี่ยทั้งประเทศมีอยู่ไม่ถึงห้าคนค่ะสรุปก็คือถ่ายโอนอย่างไรให้รพสตมีคนทำงานเพียงครึ่งเดียวของอัตรากำลังค่ะและนั่นเป็นเพียงค่าเฉลี่ยนะคะท่านประธานในรพสตหลายแห่ง มักจะมีพยาบาลเพียงคนเดียวที่สามารถดูแลผู้ป่วยได้เธอต้องมักออกไปดูแลพื้นที่ออกไปพบปะชุมชนเมื่อกลับจากชุมชนแล้วก็ต้องมาทำเอกสารเบิกครุภัณฑ์เพิ่มเติม แต่เอกสารของกระทรวงมหาดไทยนี้มันช่างหนาแล้วก็เทอะทะเสียเหลือเกินนะคะ เธอขึ้นเวรสี่วันในเจ็ดวันค่ะ เค พี ไอ ของสาธารณสุขก็ต้องตอบโจทย์เพิ่มเติม เค พี ไอ ของออปจขึ้นมาด้วย ยิ่งยิ่งมากไปกว่านั้นนะคะ นี่เรียกว่าเป็นวิกฤตบุคลากรสาธารณสุขแล้วหรือยังคะท่าน ไม่ใช่มีแค่หมอจบใหม่ที่ลาออกแล้วนะคะตอนนี้บุคลากรที่ท่านมองว่าตัวเล็กตัวน้อยในพื้นที่ธุรกันดารก็ทยอยกันลาออกแล้วด้วยค่ะ เพราะท่านทอดทิ้งเขาเพราะท่านทำให้เขารู้สึก ไม่มีความก้าวหน้าในชีวิตเพราะท่านจัดสรรทรัพยากรให้เขาไม่เพียงพอค่ะ ปัญหาที่สองค่ะท่านประธานคือปัญหางบประมาณค่ะ งบประมาณที่รพสตได้รับไม่เป็นไปตามคู่มือการถ่ายโอนค่ะ รพสตขนาดเล็กคู่มือตกลงไว้ว่าจะได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐหนึ่งล้านบาทต่อปีค่ะได้จริงเฉลี่ยนะคะ ห้าแสน บาทต่อปี ขนาดกลางควรจะได้หนึ่งล้านห้าแสนบาทต่อปีค่ะได้จริง แปดแสน บาทต่อปี และขนาดใหญ่คู่มือบอกว่าจะได้รับสองล้านบาทต่อปีแต่กลับได้จริงหนึ่งล้านบาท พูดง่ายๆก็คือรพสตนะคะได้รับเงินสนับสนุนเพียงครึ่งเดียวของที่ควรจะได้รับสนับสนุนอย่างไรให้งบครึ่งเดียวของที่สัญญาไว้ เช่นเดียวกันนะคะตอนนี้อยู่ในภาวะที่เรียกว่าขาดทั้งคนและขาดทั้งเงินแล้วอย่างนี้จะบริการสุขภาพประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างไรคะ ปัญหาสุดท้ายค่ะปัญหากฎระเบียบและตัวชี้วัดรพสตที่ไม่ตอบโจทย์ ขณะนี้รพสตที่มีกำลังคนน้อยอยู่แล้วนะคะ งบประมาณมีครึ่งเดียว แต่เมื่อเปลี่ยนสังกัดมาอยู่กระทรวงมหาดไทย กลับมีระเบียบรกรุงรัง การจัดซื้อจัดจ้างยากขึ้นเป็นเท่าตัว รพสตหลายแห่งยอมเสียกำลังคนหนึ่งคนไปกับการจ้างนักบัญชีเต็มเวลา เพื่อมาแก้ปัญหาเรื่องการเบิกจ่ายค่ะ ไม่นับว่ารพสตตอนนี้นะคะทำงานตอบโจทย์นายถึงสามคนค่ะ ไม่ใช่แค่สองคนนะคะ ต้องตอบโจทย์ เค พี ไอ สาธารณสุข เค พี ไอ อบจ และ เค พี ไอ ของสปสช ด้วยค่ะ ผู้ซึ่งเป็นผู้จ่ายบริการ ดิฉันจึงไม่แปลกใจเลยนะคะ ที่สถานการณ์รพสตปัจจุบัน เป็นดังนี้ค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ รพสตทั่วประเทศนะคะ มีการถ่ายโอนได้เพียง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมด และมีอบจ สิบเอ็ด แห่งเท่านั้นค่ะ ที่สามารถถ่ายโอนรพสตได้ครบทั้งจังหวัด ถ้ารัฐบาลมีความจริงใจ ตั้งใจจะถ่ายโอนจริงนะคะ รัฐบาลก็ควรจะต้องทำภารกิจ สาม ประการนี้ให้สำเร็จค่ะ ข้อหนึ่ง ประกาศเจตนาและทิศทางนโยบายที่ชัดเจน มีโรดแมปกำหนดว่าแต่ละปีจะโอนรพสตเท่าไหร่ มีกรอบเวลาว่าจะถ่ายโอนเสร็จสิ้นปีใดค่ะ ข้อสอง ออกแบบมาตรการแรงจูงใจ สนับสนุนรพสตให้ประสบความสำเร็จ แรงจูงใจก็สองอย่างค่ะท่าน หนึ่ง ให้ความเติบโตกับคนทำงาน และสอง เพิ่มงบประมาณให้เพียงพอ ข้อสาม ลดอุปสรรคการทำงานของรพสตถ่ายโอนค่ะ ด้วยการลดระเบียบและกฎเกณฑ์ที่เป็นอุปสรรค แต่รัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยทำงานมาแล้วมากกว่า เจ็ด เดือน กลับไม่ประกาศแนวทางในการถ่ายโอนรพสต หรือว่าท่านไม่มุ่งเน้นกระจายอำนาจ หรือท่านมีเจตนาบ่อนทำลาย บ่อนไซ ระบบสุขภาพปฐมภูมิคะ ความล่าช้าและสับสนของการถ่ายโอนรพสตนะคะ มีผู้ที่ต้องรับผิดชอบ สาม คนค่ะ คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และนายกรัฐมนตรีค่ะ ดิฉันขอเริ่มที่คนแรกก่อนนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ คุณหมอชลน่านศรีแก้ว ปัญหาที่เกิดจากท่านมีสี่ข้อด้วยกันค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ คุณหมอชลน่าน คุณสร้างความสับสนกับนโยบายการถ่ายโอนรพสตค่ะ จนป่านนี้ดิฉันต้องเรียนท่านตรงๆนะคะว่าดิฉันยังไม่เห็นแนวทางที่ชัดเจนของนโยบายท่านว่าท่านจะทำอย่างไรกับการถ่ายโอนรพสตและที่สำคัญที่สุดคือท่านคิดอย่างไรกับการถ่ายโอนอำนาจจากส่วนกลางไปยังท้องถิ่น ดิฉันสงสัยเป็นอย่างยิ่งค่ะว่า เหตุใดท่านจึงไม่กำหนดเวลากระบวนการถ่ายโอนให้ครบถ้วนเสร็จสิ้น ประสานกับทั้งสำนักงบประมาณและสปสช.ให้จัดสรรงบประมาณไปตามที่สัญญาไว้ และหาคนมาเติมให้เต็มอัตรากำลัง ท่านอย่าลืมนะคะว่านโยบายสาธารณสุขปฐมภูมิ หาหมอใกล้บ้าน เจาะเลือดใกล้บ้าน รับยาใกล้บ้าน ใกล้บ้านใกล้ใจ ล้วนแต่เป็นนโยบายหาเสียงของพรรคเพื่อไทย และปัจจุบันยังเป็นหนึ่งในสิบนโยบาย flagship ของกระทรวงสาธารณสุขด้วยค่ะ ก่อนเลือกตั้งท่านทำเป็นเอาใจแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว ท่านเชิญแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวไปประชุม สัญญาว่าจะให้บทบาทแพทย์ครอบครัวในการบริหารและพัฒนางานสุขภาพปฐมภูมิร่วมกัน ท่านได้เคยนัดเขาไว้เสียดิบดีก่อนเป็นรัฐมนตรี แต่หลังจากเป็นรัฐมนตรีท่านกลับเลื่อนเวลาประชุมหนีเขาไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ หลายครั้งมากนะคะท่าน และแม้ว่าสุดท้ายไม่นานมานี้จะได้ประชุมในที่สุด บรรดาคุณหมอแฟมเมดก็สะท้อนมาถึงดิฉันว่า ท่านยังลอยตัวเหนือปัญหา และไม่มีแนวทางที่ชัดเจนกับนโยบายปฐมภูมิอยู่ดี ข้อสองค่ะ คุณหมอชลน่านค่ะ ท่านได้พูดสิ่งเหล่านี้กับสสจ.หรือบุคลากรบางส่วน ว่าถ้าหากโรงพยาบาลหรือบุคลากรใดแสดงความจำนงที่จะถ่ายโอนให้แจ้งท่าน เพราะถือว่ามีปัญหากับส่วนกลาง คุณขู่คนทำงานรพสตว่าหากใครแสดงเจตจำนงถ่ายโอนมีปัญหากับส่วนกลาง คุณจะทำงานลำบาก คุณจะไม่ได้งบประมาณ คุณจะไม่เติบโต คุณชักชวนให้รพสตยังอยู่กับส่วนกลาง คุณไม่เอาใช่ไหมคะการกระจายอำนาจ คุณกลัวเสียบริวาร หรือกลัวเสียงบประมาณใช่หรือไม่ การที่ท่านเลือกจะใช้ระบบสมัครใจนั้นไม่เป็นไรนะคะ แต่สาธารณสุขต้องสร้างแรงจูงใจให้รางวัลแก่ผู้เข้าร่วมภารกิจถ่ายโอน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ นอกจากจะไม่ให้รางวัลแล้ว ยังลงโทษด้วยการกล่าวหาว่าเป็นศัตรูกับส่วนกลางไปเสียอีก ถ้าสิ่งที่ดิฉันกล่าวมาไม่เป็นความจริงนะคะ ดิฉันขอให้ท่านชี้แจงและประกาศจุดยืนที่ชัดเจนในรัฐสภานี้ไปเลยค่ะ ข้อสามค่ะ คุณหมอคะ คุณไม่มีโรดแมพไม่กำหนดว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ ท่านต้องตระหนักนะคะว่าสิ่งที่ท่านเน้นย้ำอยู่เสมอ เรื่องความสมัครใจทั้งสองฝ่ายนั้น หลายที่ก็เลยเกียร์ว่าง ไม่ทำอะไรก็ได้ ในเมื่อท่านก็ยังยืนยันว่าไม่มีกรอบเวลาที่ชัดเจน ที่จะถ่ายโอนให้เสร็จสิ้นอยู่ดี แถมยังต้องประเมินหลังการถ่ายโอนช่วงปี หกเจ็ด และ หกแปด อีกด้วยว่าคุ้มค่าไหม ถ้าท่านจริงใจที่จะทำมันให้สำเร็จจริงๆนะคะ จะให้ดีที่สุดเนี่ยควรถ่ายโอนกันไปทั้งยวงเลยค่ะ คือไปทั้งบุคลากรทั้งรพสต ทั้งตึก ทั้งครุภัณฑ์ แต่ถ้าท่านทำไม่ได้นะคะ อย่างน้อยท่านก็ต้องมีกรอบเวลาและโรดแมพที่ชัดเจนว่าจะถ่ายโอนเสร็จสิ้นครบถ้วนเมื่อไหร่ค่ะ ปีที่หนึ่งโอนไปกี่แห่ง จะถ่ายโอนครบทุกแห่งภายในกี่ปี ข้อสี่ค่ะคุณหมอ คุณไม่สร้างมาตรการจูงใจ งบประมาณรพสตก็ไม่ผลักดัน ตอนนี้โรงพยาบาลได้งบประมาณครึ่งเดียว ตำแหน่งที่ถ่ายโอนไปก็ไม่ก้าวหน้า และเติบโตช้ากว่าเดิม นั่นทำให้รพสตที่อยากถ่ายโอนต้องคิดแล้วคิดอีกค่ะ สุดท้ายอยู่ที่เดิมดีกว่า ไม่กระจายอำนาจไปท้องถิ่นดีกว่า ท่านรัฐมนตรีว่ามันแปลกไหมคะที่รพสตทั่วประเทศในตอนนี้อยู่ในสภาวะลูกผีลูกคน สังกัดสองสังกัด แถมรพสตยังต้องร่วมงานกับสสจ อสม ที่อยู่สังกัดกระทรวงสาธารณสุขไปอีก ยิ่งสร้างความสับสนและเปรียบเทียบกันไปใหญ่ค่ะท่าน เรียนคุณหมอชลน่านอย่างนี้ค่ะ ถ้าหากท่านไม่เชื่อในการกระจายอำนาจจริง ท่านก็ดึงกลับเลยค่ะ ให้รพสตทั้งหมดเป็นสังกัดสาธารณสุขทั้งหมดเลยค่ะ สรุปแล้วมีอะไรบ้างคะที่ประชาชนตลอดจนบุคลากรสาธารณสุขสามารถเชื่อถือได้ในคำพูดของท่านคะ ปากท่านพูดบอกว่าสนับสนุนการถ่ายโอน แต่พฤติกรรมของท่านตั้งใจยื้อขึ้นตรงต่อส่วนกลาง ชัดเจนว่าสาธารณสุขไม่ยอมปล่อยและไม่อยากปล่อย จะว่าไปแล้วท่านประธานคะ ท่านสงสัยไหมว่าทำไมสาธารณสุขถึงไม่ยอมปล่อย ทั้งๆที่ประโยชน์เกิดกับประชาชนอย่างแน่นอน บุคลากรก็ได้ประโยชน์ ท้องถิ่นก็ได้ประโยชน์นะคะ หรือว่าเป็นเพราะผู้บริหารกระทรวงนั่นเองคะที่กลัวจะเสียประโยชน์ ท่านกลัวสูญเสียอำนาจเหนือบริวาร กลัวการสูญเสียการควบคุมงบประมาณ กลัวว่ากระทรวงสาธารณสุขจะเล็กลง คุณกลัวที่จะไปไหนไม่มีคนต้อนรับหรือเปล่าคะ สิ่งที่ท่านทำอยู่ ความเสียหายไม่ใช่แค่คนไข้ไม่เจอหมอค่ะท่าน แต่ท่านกำลังทำลายหลักการและความเชื่อในการกระจายอำนาจทั้งหมดนี้นำไปสู่การขาดความเชื่อมั่นว่าท้องถิ่นสามารถบริหารจัดการทรัพยากรและกำหนดอนาคตได้ด้วยตนเอง ซึ่งควรจะเป็นอนาคตของการบริหารราชการแผ่นดินของประเทศนี้ค่ะ ท่านประธานคะ คนที่สองที่ต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ คุณอนุทิน ปัญหาคือ ท่านไม่ยอมปรับแก้ระเบียบกระทรวงมหาดไทยที่เอื้อต่อการทำงานของรพสตค่ะ ระเบียบในที่นี้มีสองข้อเท่านั้นเองค่ะข้อหนึ่ง ระเบียบจัดซื้อจัดจ้าง สิ่งก่อสร้างครุภัณฑ์ ทำไมไม่ทำให้เรียบง่ายเหมือนของสาธารณสุข ข้อสอง ระเบียบการบริหารบุคคล ทำไมคนย้ายมาแล้วไม่เติบโต ท่านอนุทินคะ ท่านเองไม่ใช่เหรอคะ ที่เคยสัญญากับพวกเขาไว้เสียดิบดี สมัยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขว่า เมื่อย้ายออกไปแล้ว จะมีหนทางเติบโตในสายวิชาชีพมากกว่าเดิม เลื่อนขั้นแบบไม่ตัน ได้รับการเลื่อนเงินเดือนแบบเป็นเปอร์เซ็นต์ ดิฉันเลยไป ดูที่หมายเหตุและดอกจันค่ะ ตามที่รัฐบาลนี้ชอบทำนะคะ พบว่าบุคลากรจะได้รับค่าตอบแทนและสวัสดิการที่ไม่น้อยไปกว่าเดิมค่ะ กุญแจคงอยู่ที่คำนี้นะคะ คำว่าไม่น้อยไปกว่าเดิมค่ะ แปลว่าอะไรคะท่าน แปลว่าความก้าวหน้าอยู่กับที่เงินเดือนเท่าเดิม ตำแหน่งเท่าเดิมก็ได้ใช่หรือไม่ ถึงตอนนี้ยังไม่มีกฎใดของกระทรวงมหาดไทยที่ว่าด้วยกำลังพลที่เปลี่ยนแปลงไปเลยนะคะ ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง บุคลากรเหล่านี้ได้เลื่อนขั้นเพียงหนึ่งขั้น และมีการขึ้นเงินเดือนเป็นขั้นปีละ หกร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อย บาทค่ะ อาจฟังดูเล็กน้อยสำหรับท่านนะคะ ที่เป็นชนชั้นนำของประเทศ แต่ฉันนึกไม่ออกหรอกค่ะว่าเขาสิ้นหวังกันแค่ไหน คุณอนุทินคะ สมัยที่แล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขใช่หรือไม่ คุณก็รู้ว่าคนทำงานอยากได้อะไร คุณเป็นคนที่รู้ปัญหาเหล่านี้ดีที่สุดนะคะ ทำไมถึงไม่จัดการ ความเป็นมืออาชีพในการทำงานนั้น เมื่อริเริ่มโครงการใดขึ้นมา ท่านต้องลงมือทำและติดตามผลงานให้ครบถ้วนกระบวนความ มิใช่พอย้ายกระทรวงแล้ว ท่านก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องของท่าน เป็นหน้าที่ของเจ้ากระทรวงคนใหม่ วันนี้ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วนะคะ ที่ดูแลประชาชนโดยตรง กรุณาทำงานของท่านด้วยค่ะ ท่านไม่ใช่ผู้รับเหมาก่อสร้างชุยๆที่คิดจะทิ้งงานเมื่อไหร่ท่านก็ทิ้ง ด้วยความไม่ชัดเจนของรัฐมนตรีทั้งสอง ไม่มีมาตรการจูงใจให้ถ่ายโอน ไม่มีมาตรการผลักดันรพสตที่ลังเลที่ลังเลอยู่ ปัจจุบันจึงเป็นการยื้อกันอยู่ระหว่างส่วนกลางกับอบจ ถ้ายื้อต่อไปนี้ก็จะเจ๊งกันหมด และผลเสียเกิดกับประชาชนอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ท่านทั้งสองต้องตอบประชาชนให้ได้แล้วว่าจะเอายังไงค่ะ จะว่าไปแล้วคุณหมอชลน่านก็ได้เคยเปรยไว้ถึงปัญหาการจัดบริหารหลังภารกิจถ่ายโอน โรงพยาบาลสองสังกัดนะคะ ที่ขึ้นกับการเคาะเชิงนโยบายของซูเปอร์บอร์ดค่ะ ส่วนในทางปฏิบัติท่านกล่าวว่า สามสิบ บาท plus คือคำตอบ ซูเปอร์บอร์ดที่ท่านรัฐมนตรีกล่าวถึงประกอบด้วยบุคคลใดบ้าง ดิฉันกำลังจะเล่าต่อค่ะ ท่านประธานคะ คนที่สามที่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้คือนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาค่ะ คุณไม่ใช้ตำแหน่งสามตำแหน่งที่คุณนั่งทับอยู่ให้เป็นประโยชน์ในการแก้ปัญหาการถ่ายโอน คุณนั่งตำแหน่งนายก ประธานซูเปอร์บอร์ด และกระทรวงการคลัง คุณเรียกสามกระทรวง มหาดไทย สาธารณสุข การคลังมาคุยกันยังได้ เงินก็อยู่ในมือคุณ ทำไมคุณไม่ทำ สไลด์ถัดไปค่ะ ทุกท่านอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าประเทศของเรามี National Health Board ด้วยค่ะ นำทีมโดยนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินของเราค่ะ จัดตั้งขึ้นวันที่ สาม ตุลาคมค่ะ มีการประชุมไปหนึ่งครั้งถ้วนค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมค่ะ ในความเป็นจริงแล้วนั้น แม้ท่านจะไม่ได้นั่งบอร์ดนะคะ แต่เป็นนายกรัฐมนตรีเฉยๆ เมื่อรัฐมนตรีสองกระทรวงตกลงกันไม่ได้ ท่านก็มีหน้าที่ที่จะเป็นตัวกลางประสานงานอยู่แล้วค่ะ แต่ตอนนี้ท่านนั่งบอร์ดด้วยนะคะ ไม่ต้องรอให้ใครมาสั่ง นี่ตกลงเรามีนายกรัฐมนตรีไว้ทำไมคะ ถ้าไม่มีความเป็นผู้นำ ถ้าท่านจะไม่แก้ปัญหาสุขภาพที่ประชาชนเฝ้ารออยู่ ท่านจะมาอยู่ตรงนี้เพื่อใครคะ ปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นปัญหาของรัฐมนตรีแค่สองกระทรวงแล้วนะคะทำงานที่คุณควรทำได้แล้วเพราะคุณเป็นนายกค่ะ หมอชลน่านก็โบยมาแล้วนี่คะว่ามันเป็นหน้าที่ของซุปเปอร์บอร์ดหรือท่านจะรอสามสิบวันหรือท่านจะตั้งคณะกรรมการหรือท่านจะตั้งอนุศึกษาหรือคุณจะมอบอำนาจให้รองประธานประชุมแทนก็ได้นะคะ ขออนุญาตที่ต้องเอ่ยถึงนะคะรองประธานคือคุณแพทองธารชินวัตรในฐานะรองประธาน National Health Board ดิฉันอยากให้ท่านใส่ใจปัญหานี้นะคะที่สำคัญยิ่งกว่าเป็นรองประธานก็คือท่านเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะ เป็นเรื่องที่ดีอย่างมากนะคะที่หัวหน้าพรรคเพื่อไทยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบอร์ดนี้ด้วยท่านช่วยมาจัดการปัญหานี้ด้วยนะคะเพราะส่งผลกระทบโดยตรงกับนโยบายหลักของพรรคเพื่อไทยได้แก่สามสิบบาทรักษาทุกที่ สรุปแล้วท่านก็รู้ใช่ไหมคะว่าถ้ารพสตแย่สิ่งที่ท่านใฝ่ฝันก็จะสลายไปด้วยทั้งนโยบายสามสิบบาท plus สามสิบบาทรักษาทุกที่ที่คุณแพทองธารเป็นพรีเซนเตอร์เพิ่งไปเปิดเฟสสามมาเองก็จะไม่ได้ผลเพราะประชาชนเข้าไม่ถึงการรักษาที่รพสตค่ะเมื่อประชาชนไม่เชื่อมั่นในรพสตก็จะไปกระจุกแออัดอยู่ที่โรงพยาบาลขนาดใหญ่บุคลากรก็แบกรับภาระงานโดยไม่จำเป็นอีก พรรคเพื่อไทยเห็นความสำคัญหรือไม่ว่า รพสตของเราที่ระบบสุขภาพพยายามสร้างมาตลอด ยี่สิบ ปีกำลังอ่อนแอถูกทิ้งและถูกบอนไซให้ไม่เติบโต พูดให้ชัดๆในสภาแห่งนี้เลยค่ะว่าพวกท่านคิดอย่างไรกับการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น
ท่านประธานครับ ไม่ไม่ได้ประท้วงครับท่านประธานพอดี
อ้าวไม่ได้ประท้วงก็ไม่ได้ฮะ
คือ ท่าน
ท่านต้องท่านท่านลุกขึ้น ยกมือแล้วก็ประท้วงข้อไหนอยู่ดีๆจะมาหารือไม่ได้ครับ
โอเคครับท่านประธานผมประท้วงครับหกสิบเก้าครับ คือผมไม่อยากใช้คำว่าบิดเบือนความจริงครับท่านเพราะผมถึงบอกว่าผมไม่ประท้วงพอดีว่าโครงการที่ท่านผู้อภิปรายกำลังพูดถึงมันเป็นเฟสสองครับ ไม่ใช่เฟสสามเท่านั้นเองครับผมไม่อยากประท้วงให้เป็นปัญหาผมแค่จะชี้แจงเดี๋ยวพี่น้องจะเข้าใจผิดเท่านั้นเองครับท่านประธาน
ไปเปิดที่เมื่อกี้
เชิญต่อเลยครับ
ไม่เป็นไรค่ะดิฉันไม่เถียงนะคะแต่ขออภิปรายต่อค่ะท่านพูดให้ชัดๆในสภาแห่งนี้เลยค่ะว่าพวกท่านคิดอย่างไรกับการกระจายอำนาจออกสู่ท้องถิ่นประชาชนรวมไปถึงบุคลากรสาธารณสุขที่เฝ้าฟังอยู่ทั่วประเทศจะได้เห็นเป้าหมายเดียวกันไม่ใช่ปล่อยให้คนหน้างานเผชิญกับงานเพียงลำพังอย่างที่ผ่านมาค่ะ คุณชลน่านคุณอนุทินคุณเศรษฐาคะ คุณบอกให้ชัดมาเลยดีกว่าว่าจะสนับสนุนการถ่ายโอนหรือจะรวมอำนาจรพสตไว้ที่ส่วนกลางคุณเชื่อในการกระจายอำนาจหรือเปล่า หรือคุณจะเป็นแค่คนอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นร่างทรงของระบบราชการรวมศูนย์ค่ะขอบคุณค่ะ